เปิดเผยเป็นที่แรกเมื่อ จี เอ็ม อัตโตออกมาเปิดเคล็ดลับและวิธียิงหัวที่ WHITE สี่สี่สี่ ได้ใช้ในการทำคลิปแบบตึงๆนั้นทำอย่างไร
ไม่ต้องยุ่งบางเรื่องก็ได้นะก็อย่าไปยุ่งกับเขามากอะ
วันนี้พี่แก๊สจะมาเข้าส่ง จี เอ็ม อัตโตและ WHITE สี่สี่สี่ เพื่อที่จะสื่อสารทางโทรจิต
แกเรียกฉันมาทำไม
นี่ใช่ท่านเทพหรือเปล่าครับเนี่ย รู้สึกท่านเหมือนอยากจะแดกแย้
กำลังเปรี้ยวปาก
วันนี้ครับทุกคนนะเดี๋ยวเรานะผมจะมาติดต่อกับทีมอัตโตทางโทรจิตเพื่อที่จะเปิดเผยเป็นที่แรกกับวิธีการยิงหัวแบบโนหนึ่งโนตึงที่แรกที่เดียวในจักรวาลนี้ถ้าเกิดน้องๆพร้อมที่จะสนุกแล้วหยิบข้าวสารขึ้นมาแล้วเตรียมโยนใส่พี่แก๊สเพื่อฟังความลับนี้กันเลยครับทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
โอ้ยมันเหมือนมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้นะเด้อสู่เด้ออย่ามาค้าแต่เบิงยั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 งอีกยังบ่กดอีกโอ้ยกดทำไมกดเอาละครับน้องๆทุกคนนะอย่างที่ได้เปิดคลิปไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ตามนั้นแหละครับทุกคนนะฮะวันนี้ครับทุกคนเราจะมาเปิดเผยความลับของเกม FreeFire นะฮะกับการยิงหัวว่าจริงๆแล้วนะครับผมเทคนิคของหลายคนเนี่ยที่เขายิงหัวแม่นๆอย่างบาวันอย่าง อายูโอเคนะฮะอย่างตูตูไอ้พวกเนี้ยนะฮะมันตึงได้ยังไง ไว้ ซี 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 นี่จริงๆก็อาจจะไม่ได้โปรนะครับผมอาจจะใช้เทคนิคอันนี้แหละซึ่งวันนี้ครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะต่อสายตรงนะครับผมหา จี เอ็ม อัตโต ซึ่งนะครับผมเดี๋ยว จี เอ็ม อัตโตนะฮะเมื่อกี้เนี่ยคุยกับพี่แก๊สละนอกรอบหลังไมค์กันก่อนที่จะอัดคลิปนะฮะว่าเดี๋ยววันนี้พี่แก๊สนะจะกิ้งกังหา จี เอ็ม อัตโตสนิทกันบอกเลยว่าโอ้โหพี่แก๊สกับ จี เอ็ม อัตโตนี่คือโตมาด้วยกันเลยสมัยเรียนนี่ไม่อยากจะเมาส์มอยครับน้องๆคือ จี เอ็ม อัตโตเนี่ยลอกการบ้านพี่แก๊สบ่อยมาก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นนะทุกคนครับผมเอาเป็นว่าสนิทกันมากกันแล้วกันเนาะมาซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะโทรหาเพื่อที่จะให้ จี เอ็ม อาร์โตเนี่ยเปิดเผยความลับนะครับผมเทคนิคการยิงหัวขั้นเทพว่าเฮ้ยทำยังไงอะถึงจะยิงหัวแบบตึงๆเหมือนพวกคนดังๆได้ครับวันนี้จริงๆพี่กันบอกนะมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยเดี๋ยวมาฟังนะครับจากปาก จี เอ็ม อาร์โตอ่ะทุกคนครับผมก็เดี๋ยวเรามาโทรจิตหา จี เอ็ม อาร์โตกันเลยนะครับน้องๆครับพร้อมไหมฮะถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับทุกคนไป เฮ้ยเฮ้ยนี่ที่ไหนเนี่ย นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย ผม จี เอ็ม อาร์โตเองครับน้องๆทุกคนพอดีเมื่อกี้เนี่ยแก๊ปเนี่ยโทรจิตหาพี่บอกว่าให้มาช่วยเปิดแบบเทคนิคลับให้กับน้องๆได้ทราบกันว่าวิธีการในการที่จะยิงหัวตึงเนี่ยมันทำยังไงเฮ้ย นี่มัน จี เอ็ม อัตโตตรงไหนวะเนี่ยนี่มันแกต X ทู ชัดๆช่วยกูทำอะไรของกูวะเนี่ย ปัญญาอ่อนยิบหายเลยวันนี้ จี เอ็ม อัตโตไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละมีแต่ จี เอ็ม แกตโตนี่แหละครับน้องๆทุกคนนะวันนี้น้องๆพี่แกตจะมานะครับเผยความลับในการยิงหัวตึงจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเก่งหรอกครับไม่ต้องใช้เทคนิคหรือความสามารถอะไรทั้งนั้นครับน้องๆนะเรามีแค่แอป Snap Camera นะครับทุกคนแล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยมันเป็นหน้าเด็กเหมือนไอ้กูตูเท่านั้นแหละครับทุกคนนะเราก็จะยิงหัวแม่นหัวตึง number one number god โนหนึ่งแห่งวงการ FreeFire ได้ถ้าไม่เชื่อนะครับเดี๋ยววันนี้พี่แก๊สจะมาแฉกลโกงวิธีการนะครับของไอ้พวกที่มันยิงหัวตึงๆเพราะไอ้พวกที่มันยิงหัวตึงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เก่งหรอกครับมันใช้โปรแกรม Snap Camera มาเดี๋ยววันนี้พี่จะโชว์ให้ดูว่ามันเป็นเรื่องจริงครับน้องๆครับนี่นะครับน้องๆฮะทุกคนนี่คือแอป Snap Camera นะครับน้องๆมันเป็นวิธีการที่เขาเก็บซ่อนแอบแฝงแล้วก็ไม่ยอมมาเปิดเผยบอกให้กับใครรู้นะครับน้องๆฮะวันนี้พี่แก๊สจะมาเปิดเผยเป็นที่แรกถึงวิธีการในการที่จะเป็นตัวตึงโนหนึ่งแห่งวงการ FreeFire ได้ครับน้องๆนั่นก็คือแอป Snap Camera นั่นเองนะครับน้องๆครับมาเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันกูแก๊สนี่หว่าเฮ้ยถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปสวมจิตวิญญาณแห่งการเป็นกูโต X ทู โนหนึ่ง number one number god ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมไปกันเลยครับทุกคน
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมน้องแก๊ส X ทู นะครับวันนี้ก็จะมาโชว์ตึงให้กับคนดูดูนะนะครับน้องๆทุกคน <laughs> ไปเลยมาผมเก่งละแค่มีหน้าเด็กเนี่ยเราก็เก่งได้นะครับน้องๆทุกคนมาเลยครับเพื่อนๆไปดูกันเดี๋ยววันนี้พี่กัสจะโชว์ตึงนะครับมาเลยครับวันนี้เราโดดลงที่พิกนะครับบ้านแตกครับน้องๆไปเลยครับไปเลยเก็บปืนละก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องหาของก่อนเราจะได้เอาของเนี่ยไปแจกให้คนอื่นนะครับน้องๆทุกคน วันนี้เรามาโดดหนึ่งสี่นะครับน้องๆทุกคนต่อให้มันหมดแมปเลยครับเดี๋ยวพี่จะหาว่าพี่เนี่ยขี้โม้นะครับน้องๆทุกคนเราจะต้องโดดสี่นะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คนที่มันเล่นเก่งๆมันไม่ได้เก่งนะครับน้องๆทุกคนมันแค่หน้าเด็กแล้วมันก็เก่งได้ครับน้องๆไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวน้องๆลองเอาไปเล่นดูนะครับเดี๋ยวดูจากพี่เป็นตัวอย่างพี่จะแสดงให้เห็นนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับน้องๆแค่เราหน้าเด็กเนี่ยเราก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะยิงหัวแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปทำไมพีคไม่มีใครกล้าไหวไม่มีใครไหวกับพี่เลยครับน้องๆพี่จะเปลี่ยนไปอยู่โพชินกแทนนะครับมีศัตรูไหมอยากจะบวกเหลือเกินตะดึงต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 ังแต่งตังแต่งตังแต่ง มันอาจจะมีอยู่นะเฮ้ยมีคนชุบกันมีคนชุบกันไม่ได้ละไม่ได้ละฉัน
ฉันภูมิใจ
ดีใจ
พอใจละที่เป็นกระเท
พอใจที่เป็นกระเทย
ยไผสิเว้าเยาะเย้ยกะสร้างเถอะไว้กะสร้างเถอะไว้ปากคน
ไผสีเบาเยาะเย้ยกระซางโถเว้ยกระซางโถเว้ยปากคนวันนี้น้องแก๊สจะมาโชว์ตึงนะครับ เนี่ยน้องแก๊สโจบวกหลังครับผมอะไรครับอะไรครับ อะไรครับพี่หัวแตกครับไปแล้วครับผม <laughs> ตายเลยอ่ะคนนี้ตายเลย มาอีกหนึ่งละมาดิมาดิครับผมมาดิครับผมมาอีกครับมาอีกวันนี้น้องแก๊สแบบมีล้างทรงกูโตครับมีล้างทรง อายูโอเค บาวันน้องแก๊สเปิดสูตรละ เก็บของก่อนละกันอีพวกสองตัวนี้ทำไมมันนอนอยู่ตรงนี้ครับน้องๆเพื่อนๆฮ่า ลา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 อุ้ยอุ้ยเจอเจอเจอทางซ้ายตัวหนึ่งทางซ้ายตัวหนึ่งมาน้องเอาเป้าไหวเป้า ไหวกับน้องเป้าหรอไหวกับน้องปะละ สามร้อยหนึ่ง damage นะครับตายไปดิครับผมก็มาดิก็มาดิก็มาดิโบกโบกงัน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 มาแล้วมาแล้วมาด้วยความมั่นใจ วิวิเจอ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  เจอแล้วเจอแล้วไปไหนไปไหนไปไหนกลับมาแม่ไม่ให้มันหนีไปได้ ไม่ให้อุ้ยสองสองสองมีสองเลยมีสองเลย มาดิครับมาดิครับ มาดิครับหลบทำไมครับผมเห็นนะครับเห็นนะ เห็นหมดนะครับผมแฮกแม่เปิดโปรครับโทษทีเดี๋ยวรอบหน้าพี่กัสจะเป็นหนึ่งหนึ่งกับ WHITEสี่สี่สี่นะครับใครอยากเห็นพี่กัสหนึ่งหนึ่งกับ WHITEสี่สี่สี่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวน้องแก๊สจะไปโชว์หนึ่งหนึ่งกับ WHITEสี่สี่สี่นะครับเพื่อนๆ อะไรทำไมไม่มีใครไหวกับน้องแก๊สเลยอ่ะไม่มีไม่มีไม่ไม่มีใครมาสู้กับน้องแก๊สจะกลเลยอ่ะน้องแก๊สอยากบวกแล้วมีใครตึงบ้างน้องแก๊สขอหน่อยถมมาเลยยี่สิบแปดคนน้องแก๊สจะเก็บหมดแมปครับมาแล้วน้องแก๊สมาแล้วน้องแก๊สมาแล้วไปเลยไปเลยโอ้โหมีหนึ่งคนหนึ่งหัวแล้วกัน <laughs> เก็บของเหรอเฮ้ยเก็บของเฉยเอาข้างบนมีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่งรักเพื่อน รักเพื่อน รักเพื่อนเหรอครับ <laughs> โอ้ทำไมวันนี้มันไม่มีใครไหวกับน้องแก๊สนี่น้องแก๊สตึง เอ้ยสองหัวนะเฮ้ยทำไมมันกากอย่างงี้ไม่ไหวกับน้องแก๊สหรอกเก็บของเก็บของโอ้โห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 ของเยอะมากครับทุกคนของเยอะมากครับทุกคนใครอยากจะตึงแบบนี้ก๊อตแบบนี้ก็อย่าลืมไปใช้หน้าเด็กนะครับเพื่อนๆมาบอกสูตรที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนนะครับทุกคนเราขับรถกันดีกว่าเพื่อนๆขับรถกันดีกว่าไปเลยงั้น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  มันงั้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 น มึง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 ปึ้งปันบนโบ ไปเลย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 ซิงไปเลยซิงไปเลยเพื่อนเพื่อนซิงไปเลยว้าวว้าว เอาเลยงั้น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 ตอนนี้วิ่งด้วยความเร็วร้อยหนึ่งพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมาแล้วมาดิครับ เอาหน่อยเอาหน่อยทักทายกันหน่อยเฮ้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 ยใจเย็นนี่น้องชายเติมเลือดก่อนขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งท่านผู้ชม กี่ตัววะเอ้ยล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งเอ้ยไม่ล้ม โดนได้ไงวะ เอาไงเอาไงเอาปะล่ะ เอาปะล่ะครับน้อง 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 เอาไงอะ เอ้ยเอาไงอะครับหัวแตกไปดิอ้า เอ้ย ไอ้ มาดิ มาดิ มาดิครับ เอาปะล่ะครับ เฮ้ย ไม่กลัวไม่กลัวสองตัวไม่กลัวต่อหมดไอ้แกของขึ้นนี่ไอ้แกล้างทรงมาดิครับน้องๆเฮ้อ ไม่มีใครไหวกับน้องแก๊สสักคนเลยครับเราต้องมีเสบียงเยอะๆนะครับในการต่อสู้เราถึงจะไหวไอ้พวกนี้มันลุมครับน้องๆมาดิครับมาดิครับมาดิครับ อ้าวอยู่นิ่งก็ตายนะจ๊ะไอ้นี่อะไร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 ไอ้วอทำไม ไอ้วอทำไมจ๊ะมีรักไม่ต้องมาอ่ะอ่ะมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา ไอ้นะครับ ทุกคนน้องกัสจะพาไปเปิดโลกแห่งความเร็วแสง อ้าวใครยิงกัน ใครยิงกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นน้องชายอย่าทำแบบนี้ใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนแป๊บหนึ่งขอเติมเลือดแป๊บสายหนึ่งขวาหนึ่งสายโอ้ยไอวอลหมดแล้วเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> อุ้ย ไงครับ มาดิครับไอวอลเยอะครับผมสิบแปดลูก มาดิครับมาดิครับมาดิครับเอาดิผม ขอซ้ำขานี่ก่อน เฮ้ยเอาแต้มก่อนเอาแต้มก่อนเอาไงล่ะครับเอาไงล่ะครับอะไรอะไร อะไรครับ อะไรครับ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 ทำไมครับผม <laughs> ไม่เท่าไหร่พวกนี้มันไม่เท่าไหร่ ไปแว้นต่อครับทุกคนไปกันต่อครับเราต้องขับล่าเดี๋ยวมันจะตายก่อนเราจะไม่ได้ฆ่าเราหิวเราหิว ไปเลยครับไปเลยไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมีอีกหรือเปล่าขอหน่อยละกันนะไปเลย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 วู้ฮู้ ไปเลย มาแล้ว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 อุ้ย ไหนไหนไหนมาดิมันหัว มึงอะไร มึงอะไรอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากันครับทุกคน มาดิพร้อมละเอ้ย นี่อะไรโผล่นิดหนึ่งนะไม่ได้นะโผล่นิดหนึ่งเท่ากับตายนะครับน้องๆเท่ากับน้องๆนะครับมาดิครับโอ้ทำไมมัน easy หรอ easy life ขนาดนี้เนี่ย <laughs> พี่ก็บอกแล้วนะครับทุกคนว่าพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับวันนี้พี่พูดจริงครับเนี่ยน้องๆก็ได้เห็นประจักษ์แก่สายตาแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนทุกคนเนี่ยมันเล่นได้หมดครับไม่ต้องเก่งก็ได้แค่ใช้หน้าเด็กก็เก่งเลยครับน้องๆ อย่าลืมไปลองกันนะครับทุกคนสามคนสุดท้ายละ เอาสามคนสุดท้ายเฮ้ย มาไอ้ ไปเน้นๆอะไรอะไรครับอะไรฮัลโหลโทษทีละกันโทษทีนะอยู่ไหนอยู่ไหนฮัลโหลยูโฮ ฉันอยู่ทางนี้เธออยู่ซ้ายน่าเจอแล้วหลบทำไม หลบทำไม หลบทำไมจะที่หนึ่งหรือเปล่าเพื่อนๆจะที่หนึ่งหรือเปล่าครับจะที่หนึ่งหรือเปล่าเราจะทำได้ไหมเราจะทำได้ไหม เออเราจะทำได้ไหมไอ้เหี้ยนี่โกงความตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งมันพอจะโดนหัวนะเอ้ยไม่ตายโอ้โห มึงใส่ผ้าอะไรวะเนี่ยเอ้ย มาดิ มาดิครับ มาดิครับไอ้เหี้ยไม่โดนเลยวะ เอ้ย เอ้ย มา ขออีกทีขออีกทีเหลือสองคนฉันและเธอเราและนายจะเป็นเราและนายเสมอเป็นตัวเล็กตัวตัวสุดท้ายมันคายากจังวะเอ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่หนึ่งนะครับน้องๆอ่ะน้องๆครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆนะใครที่อยากจะลองนะครับหน้าเด็ก number one number ตึงยิงหัวแม่นขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เป็นความลับที่พี่กันไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะใครอยากจะไปลองดูก็อย่าลืมโหลดมาใช้กันนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะบวกไปเจ็ดสิบแต้มนะครับทุกคนครับอ่ะตอนนี้ก็คิวไปยี่สิบคนนะครับผม damage เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามคนนะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสนุกสนานกุ้มกิ่มกันนะฮะก็อยากจะมาลองให้ดูว่าหลายๆคนถามมาเยอะมากว่าพี่ตู่เนี่ยใช้โปรแกรมอะไรนะฮะแล้วก็อยากจะมาลองลงโดดร่มหนึ่งสี่ด้วยเพราะว่ายังไม่เคยทำสักทีนะครับคลิปนี้ก็อยากจะมาลองดูด้วยว่าการโดดหนึ่งสี่มันยากขนาดไหนวันนี้ก็เอาพวกแรงต่ำๆมาลองโดดนะฮะเพราะว่าแรงสูงก็บอกตามตรงเลยว่าไม่เคยทำได้นะครับนี่ก็เป็นคลิปที่เพิ่งทำได้เหมือนกันนะน้องๆนะเอ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะแล้วก็อยากให้มีคลิปแนวนี้อีกอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าอยากให้มีคลิปไหนอีกนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Facebook ไอ จี TikTok GAZX X ทู แล้วก็แก๊ง X ทู ของพวกเราด้วยนะครับผมพี่อูจุนพี่พิกิน้องกูตู่นะฮะแล้วก็พี่ X E X P Expression นะจ๊ะน้องๆวันนี้ขอบคุณมากๆเจอกันรักทุกคนนะครับน้องๆ อ๋อแล้วก็น้องๆใครจะติดต่อพี่เดี๋ยวไปเจอกันที่ Discord นะพี่จะทิ้ง Discord ไว้ข้างล่างนะฮะมาเล่นเกมด้วยกันได้ที่ Discord นะครับน้องๆรักทุกคนครับเจอกันครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกับชุด skin สุดเท่บอกเลยงานนี้หนุ่มๆคนไหนใส่เข้าไปจ้าแน่นอนกิจกรรมใหม่มาแรงกับ Hello World แปดชีท่าใหม่ได้ใจนักแคกงานนี้บอกเลยครับจัดหนักจัดเต็มใครพลาดแล้วพลาดเลยท่าทางสุดเท่ที่คุณไม่ควรพลาดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้ เจ็ด วันเท่านั้นกับท่าทางใหม่ที่บอกว่าสุดเท่งานนี้จะหนักจะเต็มกับ Garena Free Fire Thailand เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กลับมาพร้อมความเท่ยกกำลังสิบงานนี้จัดหนักจัดเต็มกับ skin ชุดใหม่และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายกับสาวแฮกเกอร์คนนี้เตรียมพร้อมปลุกพลังครั้งใหม่กับตัวละครที่ผู้เล่นรอคอยปลุกพลังโมโคแฮกเกอร์สาวพรอสแนงานนี้ สิบแปด กันยายนเจอกันพร้อมกันทั่วประเทศมาลองเดากันนะครับว่าทักษะใหม่ของตัวละครตัวนี้จะเป็นอย่างไรเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนกับผู้รอดชีวิตคนใหม่ย้ำ สิบแปด กันยายนนี้เจอกัน Garena Free Fire Thailand ชิคแนลโยสวัสดับบุ้มบิมปับปับปุดับปับปุ๊บปรับปับเอ้ย มาแล้วสำหรับเพจ GAZ X2 น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊สทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุย เจอกันได้ที่เพจ GAZ X2 ทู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 แล้วเจอกันนะครับ เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจ GAZ X2 และแก๊ง X2 ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X2 นำโดยพี่BIKII X2 อูจุน X2 กูตู่ X2 และพี่แก๊ซ X2 ทู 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 ทูรีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X2 กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจ GAZ X2